สวัสดีครับ นี่จาก Gamer Good ครับ มีลูกค้าถามเข้ามาเยอะเลยว่า เวลาเอา Capture Card อ่ะ เวลาไปต่อคอนโซลอ่ะ ต่อยังไง ต่อเข้าตรงไหน ออกยังไงอะไรเงี้ยครับ แล้ววิธีเซตค่า เซตยังไง เดี๋ยววันนี้ทางร้านได้ Nintendo Switch มาแล้ว เดี๋ยวจะมาลองต่อให้ดูว่าการต่อตัว Nintendo Switch หรือคอนโซลต่างๆเนี่ย เข้าตัว Capture Card อ่ะ ต่อยังไงนะครับ เอาจริงๆไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch หรือจะเป็นพวก เครื่อง พี เอส โฟร์ อะไรเงี้ยครับ ก็ใช้วิธีการต่อแบบเดียวกันครับ สิ่งโดยสิ่งที่ลูกค้าที่ต้องมีก็คือว่า ตัว Capture Card หนึ่งตัว จะเป็นรุ่นไหนก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันเป็นซอสของพวก Nintendo Switch เนี่ย เอาจริงๆเนี่ย ใช้ตัว Starter ก็ได้ตัว สามหนึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเป็นพวก Output ที่เป็น โฟร์ เค อย่างเช่นตัว พี เอส สี่ Pro พี เอส ห้า อะไรเงี้ยครับ แนะนำว่าเป็นตัว ห้าหนึ่งสาม ห้าห้าหนึ่ง ขึ้นไปอะไรเงี้ยครับ เพราะว่ามันจะรองรับซอส อ่า โฟร์ เค ทำให้เวลาเราต่อออกทีวีอย่างเงี้ยครับ อรรถรสในการเล่นเนี่ย ไม่งั้นมันจะถูก drop scale ลงไปเลยเป็น Full เอช ดี เท่านั้นอะไรเงี้ยครับ ก็แนะนำถ้าเกิดว่าซอสคุณเป็น โฟร์ เค เนี่ย ซื้อรุ่นที่มันเป็น โฟร์ เค ดีกว่าครับ อ่ะ อุปกรณ์ที่ต้องมีเนาะ มี Capture Card มีสาย ยู เอส บี เพื่อที่จะต่อตัว Capture Card เนี่ย เข้าตัว พี ซี ของเราเพื่อเอาภาพเข้าเนาะ แล้วก็ตัวสาย เอช ดี เอ็ม ไอ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ย ถ้าเกิดคุณเอาตัวคอนโซลเนี่ยต่อทีวีด้วย คุณต้องมีสองเส้น เส้นหนึ่งจากตัวอันนี้ตัวตัวคอนโซลเนี่ยเข้าตัว Capture Card อีกอันหนึ่งจาก Capture Card เนี่ยออกไปทีวีสำหรับเล่น แต่ถ้าเกิดคุณจะเล่นแบบจอพวก โอ บี เอส หรือพวกโปรแกรมของ AverMedia เองเนี่ยก็ไม่เป็นไร ก็ใช้เส้นเดียวก็ได้ แต่วันนี้เดี๋ยวผมมาต่อให้เส้นเดียวดูก่อนเนาะอ่าอีกอันหนึ่งก็คือวันนี้เราจะมาใช้ตัว Nintendo Switch ซึ่ง Nintendo Switch เนี่ยมันต้องใช้ dock ในการจะต่อเข้าตัว Capture Card ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมลองต่อให้ดู อันดับแรกอ่ะผมขอต่อตัว Capture Card เข้า พี ซี ก่อนอ่ะไม่ยาก ข้างหนึ่งต่อเข้า พี ซี อันนี้เป็นสาย ฮับ ออกมาจากตัว พี ซี นะครับต่อเข้าไป แล้วก็ต่ออันนี้เข้ามาปึ๊บเห็นไหมครับ ต่อเข้าไปก่อน ทุกครั้งที่ต่อสังเกตถ้าเกิด Capture Card พร้อมจะใช้งานเนี่ย มันจะขึ้นสีฟ้า เห็นไหมครับอ่ะมาแล้วครับ อ่า อันนี้คือสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เอาไว้ต่อจากตัว Nintendo Switch หรือ Console เนี่ย เข้าตัว Capture Card ของเรานะครับ อ่า ของ Nintendo Switch จะต่ออย่างนี้ครับ อ่า แล้วเราก็เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ ต่อเข้าไป อ่า เอาออกมาแล้ว อ่า เสร็จแล้ว เอาเข้าตรงไหนล่ะ ถ้าเกิดเป็นซอสจากตัวคอนโซลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทุกอย่างเนี่ย ต้องเข้าพอร์ต in เท่านั้นนะครับ อ่า เสียบเข้าไปเลย พอร์ต in ปึ๊บ มา ที่ผมไปกดโดนตรงนี้ อ่ะ มันก็เลยเปิด โปรแกรม AverMedia ขึ้นมา แป๊บนึงนะครับ พอเราต่อเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมเปิดเดสก์ท็อปให้ดูด้วย อ่า พอต่อเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อ่า เราก็ไปเข้าตัว AverMedia ก่อน ตัวโปรแกรม RECentral ของ AverMedia อ่า ตอนนี้ทางร้านต่อ Capture Card ไว้สองตัว เราจะใช้ตัว แอล จี พี สอง นะครับ ในการที่จะดูภาพจากตัวคอนโซล จิ้มไปที่ตัวคอนโซล เห็นไหมครับ ภาพจากตัวคอนโซลก็จะเข้ามาที่นี่ อ่า ผมเอาจอยออกก่อนนะครับ เล่นได้นะครับอ่าอืมอ่า ปึ๊บผมดูก่อนยังอัดอยู่เนาะ โอเค อันนี้ผมให้ส่งเสียงออกทางหูฟังนะครับ เสียงมันก็จะเข้าทางหูฟังอ่า แล้วมีคำถามว่า ถ้าเกิดเราจะไม่ใช้ โอ บี เอส ล่ะ เอ้ย เราจะไม่ใช้ RECentral ล่ะ แล้วเราใช้ โอ บี เอส ล่ะ ทำยังไง เดี๋ยวผมเปิด โอ บี เอส ให้ดูครับ ก่อนที่จะไปที่ใช้ โอ บี เอส เนี่ย เราอย่าลืมว่าเราต้องปิดมันหนึ่งโปรแกรม อ่า หนึ่ง Capture Card เนี่ยใช้ได้แค่โปรแกรมเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราต้องปิดตัว RECentral ก่อน อ่า แล้วผมเปิดตัว โอ บี เอส อ่า นะครับผมลบก่อนปึ๊บ อ่า การที่เราใช้ โอ บี เอส ได้เนี่ย อันดับแรก เราต้อง add ตัว Capture Card เข้าไปก่อน ไปที่ตัว Add Source ของ ตัว โอ บี เอส นะครับ Add Video Capture Device ส่วนตรงนี้พิมพ์ชื่ออะไรไปก็ได้ ชื่อที่เราต้องการเลย อย่าลืมว่าเรา add ภาพแล้วเราต้อง add เสียงด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้เราขอ add ภาพก่อน ปึ๊บ อ่า ผม add ภาพไป ภาพจากไหน จากตัว แอล จี พี สอง เห็นไหมครับ เราเลือกให้ถูก อ่า สังเกตว่าภาพจากตัว คอนโซลก็จะขึ้นมาละ ตรงอื่นไม่ต้องไปเลือกเลย กดโอเคไปครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ภาพเข้ามาแล้ว แต่เสียงเราจะยังไม่ได้ยินเลยนะครับ เสียงเราจะยังไม่ได้ยิน ทำยังไงล่ะให้เสียงเข้ามา กด add เหมือนกันครับ แต่เปลี่ยนจาก add video capture device เป็น add audio input capture ครับ อ่า ใส่เสียงด้วย ห้าหนึ่งสาม ตั้งชื่อเป็น sound ก็ได้ครับ กดโอเค อ่า กดโอเคแล้ว อย่าลืมว่า ห้าหนึ่งสาม sound ก็เราก็ต้องมาเลือก sound ที่มันถูกต้อง อ่า เราใช้เป็นไมโครโฟน ของ Light Gamer Portable อ่า สอง Plus ปึ๊บ อ่า เลือกไป ติ๊กด้วย ปึ๊บ อ่า พอเรา add ไปเรียบร้อยใช่ไหมครับ สังเกตว่า ซาวของเกมเนี่ยมันจะกระพริบกระพริบอยู่ อ่า ตรงนี้ไม่ต้องสนใจเนาะ ตรงนี้เป็นเสียงไมค์ อ่า เห็นไหมครับ แต่ว่าเราไม่ได้ยินเสียงนะ เสียงยังไม่เข้าเลย ทำไมเสียงถึงไม่เข้าล่ะ ที่เสียงมันไม่เข้าเพราะว่า ตัว Capture Card เนี่ย มันส่งเสียงเข้าตัว โอ บี เอส แล้ว แต่ตัว โอ บี เอส อ่ะ มันไม่ส่งเสียงออกมา มันเก็บไว้ที่ตัวมันเท่านั้นแหละ ถ้าเรากด Record หรือเรากด Stream อ่ะ คนใน Stream ไม่ได้ยินเสียง หรือไฟล์ใน Recording อ่ะ เสียงมันจะเข้า แต่เราไม่ได้ยินเพราะเรายังไม่มอนิเตอร์มัน อย่าลืมต้องไปตัว Advanced Audio Property ทุกครั้ง เห็นไหมครับ แล้วเราดู Channel เสียงของตัว Capture Card อันนี้ผมตั้งชื่อเป็น จี ซี ห้าหนึ่งสาม Sound เห็นไหมครับ มันยัง Monitor Off อยู่เลย เลือกเป็น Monitor Output ครับ ปึก เห็นไหมครับ พอเราเลือกเป็น Monitor Output ปุ๊บเนี่ย เสียงก็จะออกมาที่นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมแค่นี้เองง่ายมากเลย แต่อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนชอบลืมก็คือว่า เราต้องเช็คทุกครั้งว่า ซาวที่เรามอนิเตอร์ออกมาเนี่ย บางคนบอกว่าเอ้ยมอนิเตอร์แล้วก็ไม่ได้ยินอะไรเงี้ยครับ เราต้องดูว่ามอนิเตอร์ซาวออกมา เรามอนิเตอร์ออกมาทางไหน อ่า เห็นไหมครับ อันนี้มอนิเตอร์ออกไปที่ตัว ลำโพง ของเครื่อง อ๋อ เมื่อกี้ไม่ได้ออกหูฟัง ออกลำโพงของเครื่อง ถ้าให้ออกหูฟังต้องกดนี่ ปึ๊บ apply เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนมาออกหูฟัง ถ้าใช้ซาวของเครื่อง อ่ะ อันนี้จะไปออกจอ เห็นไหมครับ มันก็จะไปออกจอ ไม่มั่นใจว่าได้ยินกันไหมครับ เลือกได้ละ เลือกได้หลายอย่างครับ ว่าจะให้ออกที่ไหน มันอยู่ที่ตรงนี้ครับ โอเค อันนี้คือทริคง่ายๆในการที่จะเอาคอนโซลเนี่ย มาต่อเข้ากับตัว Capture Card แล้วก็ทำ เป็น Recording ไว้ หรือจะทำเป็น Streaming ก็ได้อะไรเงี้ยครับ ส่วนขั้นตอนของ Streaming ก็ ลูกค้าก็ต้องไปเอาตัว Setting ของเขาเรียกว่า Key ในการ Live Stream อะเอามา add ลงเพื่อที่จะ Live Stream เข้าไปครับ ส่วนถ้าใครบอกว่าเฮ้ยไม่อยากจะเล่นผ่านเนี้ยจอมันเล็กเนี่ยจะต่อผ่านทีวีได้ไหม เนี่ยครับ เอา เอช ดี เอ็ม ไอ อันอีกเส้นหนึ่ง มาต่อจาก out เนี่ยออกไปที่ตัวทีวีได้เลย ลูกค้าก็สามารถเล่นได้ที่ทีวีได้เลยครับ จะเห็นภาพที่อาจจะชัดขึ้นแล้วก็จอใหญ่ขึ้นได้มากกว่า อย่าลืมนะครับว่าตัวไม่ว่าจะเป็นตัว ของ Nintendo Switch เอง หรือตัว อ่า พี เอส โฟร์ เองต่อเหมือนกันครับ ไม่ได้ต่างกันเลย โอเคครับ ยังไงก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็มาสอนประมาณนี้แล้วกันครับ